สวัสดีครับ ดวงประจำสัปดาห์กับผมคฑา ชินบัญชร วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารักและเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สัปดาห์นี้ 31 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม 2566 คุณที่เกิดวันจันทร์ สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระอินทร์พระรามได้สอนลงทันหนุมาน เฮงยืนหนึ่งเรื่องธุรกิจการลงทุนผลตอบแทนคุ้มค่า ต้นสัปดาห์ตั้งแต่ 31 กรกฎาคม ถึงวันที่ 3 สิงหาคม ผู้ใหญ่ส่งเสริม บริวารสนับสนุน มีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง งานประจำก้าวหน้า การลงทุนมีช่องทางธุรกิจใหม่ๆ กลางสัปดาห์ 4 สิงหาถึง 6 สิงหา ได้ของถูกใจจากคนที่รักวันที่ 5 วันที่ 6 สิงหา ระวังเสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันจันทร์ โดดเด่นในเรื่องธุรกิจบริการ อาหาร เครื่องดื่ม ธุรกิจของสวยงาม ระมัดระวังสุขภาพ กล้ามเนื้อกระดูกและทางเดินอาหาร ใครที่ยังโสด พบเจอความรักแบบรักแรกพบ คบหาดูใจกันไปก่อน สัปดาห์นี้มีโชคจากผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคมาให้คุณที่เกิดวันจันทร์ ทิศเหนือทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเป็นทิศมงคล 2 8 5 9 เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงมีโชคดีจากเพศตรงข้ามและจากผู้ใหญ่ส่งเสริม ทำบุญการศึกษาอุปกรณ์การศึกษาให้เด็กยากจนผู้ด้อยโอกาสเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอิระชาคตะระสาทั้งหมด 15 จบ เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่พระรามรำพัน พระลักษณ์ต้องหอกและไพ่เจ้าชายถ้วย เฮงยืนหนึ่งธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของธุรกิจบันเทิง ดารานักร้องนักแสดง ต้องระมัดระวังวันที่ 2 ถึง 5 สิงหาเป็นพิเศษ เรื่องของมีคม บาดแผล ผิวหนัง 31 กรกฎาคมถึงวันที่ 4 สิงหา มีช่องทางธุรกิจเด่น 31 กรกฎาคมถึง 4 สิงหา มีช่องทางธุรกิจเครื่องดื่ม อาหาร ธุรกิจบันเทิง มีผู้ใหญ่ส่งเสริม ดารานักร้องนักแสดงประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 สิงหา การสอบ การแข่งขัน ประสบผลสำเร็จจากความสามารถของตัวเอง ช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีสันทัดอายุมากกว่า รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงนำโชคดีมาให้ ระมัดระวังของมีคมเป็นพิเศษ คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ ต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ พบเจอความรัก กับผู้อ่อนวัยกว่า กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ คนมีคู่ต้องระมัดระวังอารมณ์ขึ้นลงของคนรอบข้าง ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศใต้เป็นทิศมงคล 6 9 8 5 เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงความรักและผู้ใหญ่ นำโชคดีมาให้ ทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า ใส่บาตร ถวายภัตตาหาร เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดติหังจะโตโรทินังทั้งหมด 8 จบเป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่ Emperor พระรามครองราชย์ไพ่ทศกัณฐ์แพ้ความ ไพ่ทศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดา 3 ถ้วย เฮงยืนหนึ่งเรื่องการเงินและโชคลาภคือคุณที่เกิดวันพุธกลางวันในสัปดาห์นี้นะครับ ต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์วันที่ 31 กรกฎาคมถึง 4 สิงหา มีข่าวดีในเรื่องของการเงิน โชคลาภ ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ และยังมีโชคจากการเดินทางท่องเที่ยวอีกด้วยครับ กลางสัปดาห์ วันที่ 3 4 5 สิงหาต้องระมัดระวังเอกสารสัญญาผิดพลาด ใครที่ยังโสดในช่วงวันที่ 4 ถึง 6 สิงหา มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจ จากเพื่อนแนะนำจากคนในสังคมเก่า สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางวันต้องระมัดระวังสุขภาพ เส้นเลือดหัวใจความดัน และเรื่องสายตาเป็นพิเศษ ธุรกิจความงาม ธุรกิจจิวเวลรี่ ธุรกิจของสวยงาม ของประดับตกแต่งบ้าน อ c เซสซอรี่ต่างๆ โดดเด่นเป็นพิเศษ ทิศตะวันตก ทิศใต้ ทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล 5924 หมายถึงความราบรื่น มั่นคง ผู้ใหญ่ส่งเสริม ทำบุญทุนการศึกษา พิมพ์หนังสือธรรมะ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด 17 จบ และสวดชินบัญชร เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนได้อิทธิพลของไพ่ทศกัณฐ์เจรจาพาลี2คฑา ไพ่พระแม่อุมาเทวี ราชินีคฑาและไพ่ Justice ตาช่าง ความยุติธรรม เฮงยืนหนึ่งในเรื่องการขายการตลาดการติดต่อสื่อสาร เรื่องของคำพูดงานด้านประชาสัมพันธ์ ธุรกิจออนไลน์ โดดเด่นเป็นพิเศษครับ สัปดาห์นี้ 31 กรกฎาคมถึง 3 สิงหายังมีโชคลาภจากผู้หญิงผิวดำแดงเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่า และผู้ชายผิวสองสีสันทัดอายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนจะมีโชคจากสิ่งของใกล้ตัวด้วยครับระมัดระวังเอกสารสัญญาในช่วงต้นสัปดาห์ 31 กรกฎาคม 1 สิงหา ความผิดพลาดเสียหาย วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 สิงหาตกลงกันได้เรียบร้อยดีครับ สัปดาห์นี้ที่ทำงานด้านกฎหมาย เอกสาร ทนายความ คดีความ มีชื่อเสียง มีความก้าวหน้าสำเร็จ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหาร เส้นเลือด หัวใจ ความดัน ทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล 5 6 7 8 เป็นชุดเลขมงคล มีความหมายถึงความก้าวหน้า รุ่งเรือง มีโชคจากคนรักและการเดินทาง สร้างทานบารมีด้วยการทำบุญเกี่ยวกับเด็ก มูลนิธิเด็ก ทำบุญเลี้ยงอาหาร ทำบุญเด็กกำพร้า ทำบุญเด็กพิการ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดคพุทธปันทูธรรมวคะทั้งหมด 12 จบ และสวดโพชฌังคปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพฤหัสบดี 31 กรกฎาคมถึง 6 สิงหา 2566 ได้อิทธิพลของไพ่นางสีดา 8 ถ้วย รถศึก และไพ่หนุมานถวายคันศร เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์ครับ คู่กันกับวันเสาร์เลย 2 วันนี้โดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับคุณที่เกิดวันพฤหัสบดี ต้องระมัดระวังเล็กๆในเรื่องของความขัดแย้ง เข้าใจผิดในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ต้องหาทางปรับความเข้าใจกัน ทั้งกับคนใกล้ชิด ทั้งกับคนรักครับ แต่โดดเด่นสุดๆในเรื่องของมีโชคจากการเดินทาง และมีโชคจากเพศตรงข้าม ทั้งยังได้ของถูกใจจากคนรักอีกด้วย 31 กรกฎาคมถึง 4 สิงหา ดวงชะตาฟ้าเปิด ธุรกิจส่งออกงานด้านต่างประเทศ ธุรกิจท่องเที่ยว โดดเด่น รับทรัพย์ วันที่ 5 วันที่ 6 สิงหา ยังมีโชคดีจากผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ด้วยครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีได้ยาดีเป็นพิเศษ รวมไปถึงสุขภาพจะมีความรู้สึกแข็งแรงขึ้นสมบูรณ์ขึ้นครับ ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับประทานอาหารอร่อยอร่อยถูกใจที่อยากรับประทานมานาน ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกเป็นทิศมงคล 9 1 7 8 เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงมีโชคจากการเดินทางประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดพระคาถาพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมด 19 จบ และสวดอภยปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่ทศกัณฐ์ The Devil อิทธิพลของไพ่หอคอย ไพ่พระรามออกศึก เฮงยืนหนึ่งในเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวงานด้านต่างประเทศ ธุรกิจขนส่ง โลจิสติก การงานวิศวกร สถาปนิก ออกแบบตกแต่งนักคิด นักเขียน โปรแกรมเมอร์ ดีไซเนอร์ ช่วงนี้ความคิดโลดแล่น สมองปลอดโปร่ง แต่ต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับคนรอบข้างจากอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของตัวเราเอง กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์คุณที่เกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ ระวังอัคคีภัย 31 กรกฎาคมถึง 5 สิงหาศัตรูจะกลายเป็นมิตร เปิดมิตร ปิดศัตรู กลายเป็นช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างดีครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันศุกร์มีโชคจากผู้ชายผิวสองสี รูปร่างสันทัดอายุมากกว่า ผู้หญิงผิวขาวรูปร่างเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล 4 5 7 2 หมายถึงการเดินทางที่ราบรื่นมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน ทำบุญบริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพ บริจาคข้าวสารอาหารแห้งให้ผู้ด้อยโอกาส มูลที่ปอเต็กตึงร่วมกตัญญูเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด 21 จบ และสวดบารมี 30 ทัศเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระอิศวร อิทธิพลของไพ่ล้มพิธีลับหอกโมกศักดิ์5ดาบ และไพ่หนุมานปราบไมยราบเฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้คู่กับวันพฤหัสบดีเลยครับ คุณที่เกิดวันเสาร์การงานผู้ใหญ่ส่งเสริมการลงทุนก้าวหน้ารุ่งเรืองคู่แข่งแพ้ภัยตัวเองยังได้พบรักจากเพื่อนแนะนำและจากการเดินทางแต่ต้องระมัดระวังสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูก 31 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 สิงหาคมดวงชะตาฟ้าเปิดยังมีโชคดีจากผู้ชายขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่าผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้และยังมีโชคจากการเดินทางด้วยครับสัปดาห์นี้สวดโอมนมัสสุวายะโอมนมัสสุวายะโอมนมัสสุวายะขอบารมีแห่งองค์พระศิวะหรือองค์พระอิศวรมหาเทพได้ปกปักรักษาคุ้มครองชีวิตและชะตาของข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าประสบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองสวดโอมนมัสสุวายะอยู่ในใจระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาอาจจะมีเกณฑ์เลื่อนล่าช้าหรือมีเกณฑ์ติดขัดหรือต้องกลับเอามาเริ่มต้นทำใหม่ในวันที่ 2-3 สิงหางานราชการทหารตำรวจผู้ใหญ่ส่งเสริมมีเกณฑ์ขยับขยายเคลื่อนย้ายโยกย้าย ในเรื่องตำแหน่งความก้าวหน้ารออยู่ การลงทุนได้รับผลตอบแทนดีรุ่งเรืองมั่นคงระมัดระวังกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาเป็นพิเศษทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้และทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล 1 2 3 6 เป็นชุดเลขที่หมายถึงความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองและมีความรักที่มีความสุขเป็นที่รักทั้งของชายและหญิงการบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงชำระหนี้สงฆ์เป็นทานบารมีอย่างยิ่งสวดโสมานกะลิถาโททั้งหมด10จบและสวดมังคละปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์ได้อิทธิพลของไพ่พระรามตามหานางสีดาพาลีชิงนางมณโฑบัญชาแห่งพระอิศวร เฮงยืนหนึ่งในเรื่องงานประจำมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่เลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนแปลงงาน ใครที่กำลังหางานอยู่จะได้เจองานถูกใจใช่เลย ได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ ผู้ใหญ่ส่งเสริมความรักมีคู่แข่งสัปดาห์นี้ต้องให้เวลากับคนที่เรารักบ้างนะครับ คุณที่เกิดวันอาทิตย์โดดเด่นในเรื่องการลงทุนอาหารเครื่องดื่มธุรกิจฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ก่อสร้าง 31 กรกฎาคมถึง 2 สิงหามีข่าวดีในเรื่องงาน 3 สิงหาถึง 5 สิงหาต้องระมัดระวังอุบัติเหตุและสุขภาพของคนในครอบครัว สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์ โดดเด่นในเรื่องของช่องทางธุรกิจต่างประเทศ ธุรกิจส่งออก งานด้านการเกษตรอีกด้วยครับ ทิศตะวันตก ทิศเหนือและทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล ระมัดระวังอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของตนเองกับคนรัก รวมไปถึงมีคู่แข่ง ช่วงนี้ต้องให้เวลากับครอบครัวและคนที่เรารัก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล 1 9 3 8 เป็นชุดเลขมงคล มีความหมายถึงความราบรื่น มีโชคลาภจากเพศตรงข้าม ทำบุญทุนการศึกษาให้เด็กยากจนคนยากไร้ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด 6 จบ และสวดรัตนปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต ทุกเช้าวันจันทร์เรามาพบกันกับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งและอย่าลืมกดติดตามนะครับ ส่งต่อพลังบวกดีๆ ให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกัน เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑา ชินบัญชร สวัสดีครับ